ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ว่า Narukami ผมเป็นคิมสันกับอะไรแวนคิวกับอันนี้เป็นหุ่นยนต์ต่างที่ครับ
อืม
Dimension Police สายจิเกนที่มีของใหม่มาเนาะโอเคมาเริ่มเลย
น้องๆเขาบอกว่าเห็นไอ้ตัวนี้ก็น่าจะรู้แล้ว
เปลี่ยน2ครับ
เปลี่ยนหนึ่ง ไม่น่าจะได้ เปลี่ยนหนึ่งเหรอวะไม่เปลี่ยน
เอาไงเอา
ไม่เปลี่ยน
โอเคเอา
เราต้อง ตบเขาให้ยับภายในเทิร์นแรก เขาหรือกูก็ไม่รู้
มามากกว่าเริ่ม 1 4อะไรเนี่ยมาแข่งทอยลูกเต๋ากันหรือไง
ถูกต้อง
อ๋อไม่ไป
หมายถึงผมใช่ไหมที่ทอยอ่ะสี่เท่ากันอีก
เอากันอีก นั่งแข่งทอยลูกเต๋าอย่างเงี้ย6อ่ะ ยังไม่เริ่มสักที นั่งทอยลูกเต๋าเป็นวันแล้วเนี่ย
น้องบอกพี่ทำอะไรกัน
ทอยลูกเต๋าเห็นไหมล่ะ
ไลท์สุดแข็งแกร่ง
เอาเลย
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าล้อเร็วมาไลท์แวนเอา
ตี
เฮ้ยมีการ์ด ได้อะไรอ่ะ
ติดกดเบรก
อ๋อ
ความหงายยิง
นี่ไง
ตี 9,000
ฮะ
ไหนบอกจะกดเขาต้นเกม
ไม่รีบ เรีย ตัวแตกไปสองรอบ
ตี 11
อันใด ปลาผิดครับ เลยไป ได้ไป อ๋อมันยิงได้แค่แถวหน้าใช่ไหม
อยากให้ยิงแถวหลังวะล่ะ
ไม่
พูดเหมือนอยากให้ยิงให้ยิงให้
วัน
ไม่ถึง หงายยังไม่ถึงเลย
อะไร
ถึง 45,000
ไม่ถึง เล่นท่าไหนดีวะเนี่ย ท่ายากมากแต่ละตัว
สไตล์ไม่ใช่เอา
ไม่ต้องใช้เทคเอาแค่นี้แวน
ไม่การด5,000 คี
ผ่านได้
เฮ้ย เนี่ยยิงหลังแล้วซอรัส ยิงหลุมด้วยอ่ะ 11
5,000 หลุม
26
หลุมหมดเลยนี่หว่า
เออ
ที่6 2 เมตร
อ๋อนี่ไง
ไป
อือหือ
อ่านกดดีๆสิ4,000ตามจำนวนใช่ไหมถ้าถึง45,000จะบวกคี เล่นคนนี้ไปเรื่อยๆตั้งแต่มือเลย เช็คแป๊บนะ ถ้าหงายมันจะบวก8 เป็น7 314 314 314ถึง
มันถึงได้ไงของมันหรอ
ไหมล่ะ บวก3,000ไอ้บวก4,000
มันสับเด็กไม่ใช่เหรอ
สับเด็ก
โปะท็อปเด็กไม่ใช่เหรอ
ไม่รับความสามารถเสียดับหนึ่ง จากกับโซนหนึ่งใบวางบนสุดของการ์ดและสลับกอง
เราโปะแล้วพอโปะท็อปแล้วไว้ตูดทำไมเล่า
ก็โปะท็อปและสลับกองไง
ไม่เองเมื่อกี้ไปไว้ตูด
อ๋อ
เออ
ก็จะสลับ
ไม่ทำไมต้องโปะท็อปก่อน
อ่ะ
โปะคือโปะ
อันนี้บวก4,000เนี่ยถึงแล้วเนี่ย นี่ล่ะ ตีค่า อ่ะแวนของคีแน่นอนอันนี้
พีจี
จัดไป เจ็ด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 ข่าวข้าง เจอที่มี
จะข่าวข้างทำไม
เล่นนี้ก่อนออกแวนคิ้วยิงมาดิ
เขายิงทำไมซอรัส จะยิงทำไมไร้สาระ
จะเอาหลุมอย่างเดียวเลย
11แวน
แวน
วนเปลี่ยนอยู่แถวนี้แหละอ่ะ อันตี
ไม่จ่าย
คิว พลัง
นะฮะ
สแตนพลัง
นะฮะ
ยิงตัวเองครับ ประหารชีวิตครับวันนี้
ตัวละเมตรนะ
1 21ทีนึง
พอ
ความหนึ่งเอามาไว้นี้
เจอด้วยนะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง จบ
ไป 4 4 4 16 16ถึงหรือเปล่าวะ มันจะกลายเป็น16 32,000 32,000ไม่ถึง42,000ตัวนี้แล้วกัน
ตัวนี้บอกว่า
เหมือนเอามาสไตล์โง่ๆเฉย
Active Counter Blast 2ได้
ๆแต่พลังมันต้องถึงไม่ใช่เหรอ
มันไม่มีพลังให้ถึงมันหุ่นยนต์ต่อมิติ
เอาเหรอ
เรียก2ตัว ที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่อมิตินะนี่มันเทคแก้ไม่มีเทคแก้ เกรด 3 กับเกรด2
ที่ติดที่ เกรด3กับ2 อย่างละตัว
ใช่ ใช่ Counter Blast 2ไงตัวเอง
จัดไปใช้เลย
อือฮึ ตัวเอง
นี่ขนาดไม่ค่อยอยากเสียแดมก็ต้องใช้นะเนี่ย
มันไม่ค่อยกินแดมอยู่แล้วเด็กเนี่ย
มันก็กินนะ3กับ2เหรอ
อือฮึ จะทำอะไรนั่นแหละครับ แอนโอ4,000ไป ไดเอิร์ธ
มีความหนึ่งเจ กี่ครั้ง บวกคีย์ด้วยป่ะเนี่ย
ไม่บวก ต้องมีมากกว่านั้น
อ๋อ
มี5,000
อ่ะแวน
ไม่ขาด
อ๋อ มันกระทืบรอเร็วกูแน่เลย
5,000 คี ให้5,000ข้าง
ตีแวน
ตีแวน ให้หมื่น
ผ่านละ
แย่แย่
แย่แย่
แย่จริง11แวน
กว่า5 12,000ได้
จบจบจบ
ไป
อืม
เนี่ยอันนี้ถึงแล้วนะ ใช่ แวน แวนทำไมตีข้าง
อือ
มาเก็บนี้กัน มา เฮ้ยเฮ้ย
ไหนเนี่ย
ผ่านละ โดนตี
บาย
อือฮึ ถ้านี้ตีฮิตผมต้องเลือกใช่ไหม
ใช่ ตีแวน13ตี รีไทายตัวเองหนึ่งแล้วบายทิ้ง
ไม่นี่ก่อนเหรอไม่ส่งกลับเข้ากองก่อน
มันต้องรีไทายก่อนดิ
เอาเหรอได้จัดไป
นี่มานี่ไปไหน
กูถ่ายไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บ มานี่ ตัด
จริง
ตัดแวน26
26
ฮิตโดนตัวหนึ่งกับหลุม พีจีเนาะ
อือฮึ
1 2แฟนเผา
อืม
ข้าง 6ใส่ปลดเบรกแล้วมันก็ไม่ใช้ปลดเบรกมันก็เล่นสไตล์
มันมี damage ให้เล่นไหมเนี่ย
ใช้อยู่แดมเดียวเนี่ย
เออ ใช้เทคแวนไอ้ใช้เทคเรือ
มันใช้ มันเมื่อตอนลงอ๋อเป็นแอคทีฟ
active ใช้ได้เรื่อยๆปกติครับ มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10ใบแล้วไปเยอะป่ะ แวนหมายตัวเอง
พี อ๋อตีกี่ครั้งก็มีพีจีอะ โอ้โหเละเทิร์นหน้า
สี่
<laughs> ไม่เละเทิร์นหน้าเละเทิร์นหน้า
อืม สี่
เท่าไหร่
13
14
17
9
ผ่าน
ไป ต่อรับ ตีแวน ความหนึ่ง ยิง ได้ไหม ตี
ไม่กล้า
ไม่การเนาะ
อืม
1 1 2 ลองดู นี้1 2ใครเขาบอกว่านารุบายไม่เยอะเนี่ย <laughs> เยอะกว่านุบาย
อืมมันยังไม่มีอะไรทำ
แค่มันทำอะไรกับบายที่ออกไปไม่เยอะได้ไม่เยอะแค่นี้
แวน
13
ใช่11ต้องมีตัวบูท
เออลืม2เลย ตู้มา
ที่ผ่าน
21
15
5,000
ตีแวน
21 2ชี้
อืม หมดแล้ว
3 2 4 1 2 3 4
อืม
NPG 2แล้วก็ทีม2นะหมด
พลาดออกจากชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย <laughs> กะยิงกูล้างบอร์ดเลยนี่หว่า รอเร็วฉันบายบายไปเลย
บวกแวน2,000
อ่าฮะ
แวนนี่3 ตัว
ปล่อย
3 6ปล่อยเนาะ
ปล่อยปล่อย
สแตนแล้วพลังนี้ โอ้ยลุ้นยิ่งทีดีกว่าพลังนี้ โอเค อันนี้ตีแวนความหนึ่งเรียกนี้ไป ไปปุกกลับ14อย่าเพิ่ง
14อ่ะ ปล่อยปล่อย
อันนี้ตี ความอีกหนึ่ง ตีไปเลย จบ หายหมดเลย
19ไม่ใช่14
โคตรยื้ออะแมตช์อย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเนาะความยัง เล่นจน stride หมดอ่ะคิดดูดิ เหลือเอ้ยไทเกอร์ใช้หมดเลยดีกว่า
หมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยปิดเขาก็ไม่ได้
ไม่เหลืออะไรแล้ว เออ
จะตายอยู่แล้วโดนบายไปครึ่ง deck นี่บายกับหลุมนี่เกือบจะเท่ากันแล้วนะ
ใช่ ซิ
รอเร็วลงหลังแวน เอาอะไรบ้างเนี่ย
ฮิวสองแล้วก็ไอ้นกหนึ่ง
แล้วก็เมดเหรอ
ใช่ หนึ่งสองหนึ่งเลย
มันเอาเมดกี่คอกันเลยเว้ย
แต่ไม่ทำอะไรด้วย เออกี่ใบ
2 4 6 8 โอ้โหคันทั้งสองมือตัวเองไง
เพื่ออะไรเนี่ยแต่มันก็ยิงกูหมดไม่เอา
ไป bye bye zone เลยนะ
เออ แวน
มันเตะได้อยู่แล้วไง ได้เดียวแตกคือแตกแค่นี้
สามได้ด้วยนี่มา ใช่วะ
ได้เด็กสองได้สองได้
มันได้ไง
สองได้ใจเย็นท่าน ไม่ต้องความก็ได้แตก
เออไป
สองที่
โดนไปก่อน
ฮิว
เออ
ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Narukami เนาะถือว่ายืดเยื้อนะ
ใช่
กับ Dimension นะครับนะก็
ยื้อดิโอ้โหแล้วเกรดสามใบเดียวเลย
พอ
โอ้โคตรดวงดีเลยพี่อ่ะ
ไม่ออกได้ยังก็จะไปออกได้ยังไงอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย โดนเตะมาอยู่นี่ทิกกงทิกเกอร์อะไรก็โดนกี่ใบกี่ใบเนี่ย2
ใบเดียว
4 6 8 11ใบนะ
คือมันก็อยากได้4
ครับ
damage ก่อนไงคือ Counter Blast มันก็ใช้ไม่ได้
นี่ก็สี่เดียวปลดวางปลดเบรกทั้งคู่อ่ะ
เออ
<laughs> อันนี้อยากอันนี้วางปลดเบรกไม่ใช้อันนี้อยากได้ปลดเบรกไม่ขึ้น ไม่ขึ้นไม่เป็นไรไตตัวอื่นเอาโอเคก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป battle สนุกสนุกอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปพวกเราสวัสดีครับ